คือผมเห็นเขาเรียก list เส้นทางเงินของแก คือขี้หมูขี้หมานะคุณผู้ชมฮะแสน up ท่านทำงานยังไงได้วันละแสนน่ะแทบกระอักเลือดเลยถูกป่ะนี่แค่เดินถือขันถือกะลาเอาขออภัยไม่ได้ถือกะลาถือบาทใช่ป่ะ แสดงว่าเงินมันไหลมาแบบมโหฬารมากอ่ะคุณผู้ชมฮะ วงเงินมันกลายเป็นมันไม่น่าจะพันน่ะมันน่าจะกลายเป็นหมื่นแล้วอ่ะนึกออกใช่ไหมแล้วผมว่ามันก็ไม่เกินเลยเพราะตอนแรกเนี่ยที่เราทำพุทธทอล์กอ่ะ คือผมนั่งดูโฉนดอ่ะที่เขาเอามาให้ คือเลยนั่งคุยกันเลยเฮ้ยมูลค่ามันทุกวันนี้มันไม่ใช่หลักพันละมูลค่าจริงเนี่ยมันเป็นหลัก ตอนแรกเราประเมินว่าประมาณ3-4ด้วยนะ 3-4 พันแต่ปรากฏว่าตำรวจอ่ะคุณผู้ชมฮะเขาคิดว่ามันเป็นหลักหมื่น มันเป็นหลักหมื่นเพราะตัวเลขอย่างที่บอกตอนนี้มันไม่ใช่หลักพันมันทะลุขึ้นมาเป็นหลักหมื่นตามที่บิ๊กเต่าบอกตอนแรกเนี่ยผมก็นั่งคุยกับน้องเนี่ยนะที่ไปทำงานเนี่ยแล้วก็ผมได้รับเอกสารมาเนี่ย ผมยังคิดว่า เต็มที่มันคงไม่เกินประมาณ 7,000 นะอ่ะผมกะว่าไม่เกิน 7,000 ปรากฏวันนี้บิ๊กเต่าบอกหมื่นผมบอกโอ้โหแต่ไม่แปลกใจใครไปดู EP 2 ผมจะรู้เลยว่า EP 2 ผมนะฝากหน่อยนะฝากหน่อยนะฝากทาง TikTok เนี่ยแหละนะถึงแม้ว่าจะต้องไหลไปทางพุทธทอล์กก็ตามแต่เนี่ยนะ EP 2 EP 2 น้องไอซ์ไปไหน นี่บ้านผมจ้าแล้วไอซ์จะมาอยู่ทำไมจ้าไอซ์เขาก็อยู่กับเมียเขาดิจ้า ถามถี่จังเลย <laughs> ดูช่องไอ้พุทธถามถึงคนอื่นอีกแล้วนี่ฮะ อ๋อจากฟินแลนด์สวัสดีครับ เมื่อกี้ผมเล่าเรื่องอะไรนะลืมแล้วเนี่ย เล่าเรื่องอะไรวะเมื่อกี้ อ๋อ เรื่องของเงินใช่ป่ะ ประเด็นก็คือพอบิ๊กเต่าบอกหมื่นผมก็บอก ไม่แปลก เพราะขนาดเส้นที่เราเจอเนี่ย59คุณผู้ชมเชื่อป่าวว่า59เนี่ย เงินน่ะมันเข้าอ่ะผมเห็น statement เนี่ยนะ เยอะมาก มีคนส่งให้ดูนะไม่ได้เกี่ยวกับตำรวจนะจ๊ะอย่าไปว่าตำรวจเขานะ ตัว statement น่ะ เงินที่มันไหลเข้า คือมันมีส่วนหนึ่งก็คือไหลเข้าปุ๊บแล้วฝากแบงค์เลย กับอีกส่วนหนึ่งสันนิษฐานว่ามาปุ๊บแล้วเก็บสด ไอ้ที่ไหลเข้าแบงก์อ่ะบางวันน่ะคุณผู้ชมเชื่อ59ใครว่ามันจะหาเงินได้วันละ 1.4 ล้าน คุณผู้ชม แล้วคนคนนี้คือคนที่ถือครองแทนอลงกตนะแทนสมีจอร์ด ผมไปเปิดสลิปดูอ่ะ 1.3 ล้าน บางวัน 700,000 คุณผู้ชมลองนึกว่าแสดงว่าไอ้ปี59เนี่ยเป็นช่วงระดมทุนเนี่ยแล้วแกก็ดังๆด้วยเนี่ย แสดงว่าเงินมันไหลมาแบบมโหฬารมากอ่ะคุณผู้ชมฮะคือผมเห็นเขาเรียก list เส้นทางเงินของแกคือขี้หมูขี้หมานะคุณผู้ชมฮะแสน up ท่านทำงานยังไงได้วันละแสนน่ะแทบกระอักเลือดเลยถูกป่ะนี่แค่เดินถือขันถือกะลาเอาขออภัยไม่ได้ถือกะลาถือบาทใช่ป่ะ บางวันน่ะที่ผมเห็นเส้นเงิน3พูดได้ป่ะไม่รู้เดี๋ยว TikTok มันไอ้นี่อีกเขาเรียกอะไร300,000อ่ะพูดไปแล้วกันเนี่ยนะ มันเยอะมากนะ แล้วมีคนเนี่ยที่ให้ข้อมูลผมมาบอกรู้หรือเปล่าคุณพุทธ สมัยก่อนเนี่ยได้เยอะกว่านี้อีกนะ แล้วบริวารว่านเครือเนี่ยของอลงกฎก็ว่าคุณผู้ชมฮะ อย่าลืมนะคุณพุทธว่าเขาหิ้วเงินกลับไปเป็นกระสอบ หลวงพ่อเองสมัยก่อนก็แบบใจดีก็ไม่รู้ว่าไอ้พวกที่หิ้วเงินไปเป็นกระสอบอะคุณผู้ชมฮะ มันเอาไปเข้าแบงค์หรือมันเอาไปไหน จึงไม่ต้องแปลกใจฮะว่าโครงการวันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นและตำรวจกำลังไปไล่ดูเนี่ยผมบอกเลยนะยังไงก็โดนคือไอ้ที่เดากันบอกไอ้เส้น2ใช่ไหมเขาเรียกแถว2ใช่ป่ะแถว2ใคร คนที่ถือครองอ่ะ จะอธิบายยังไง คือคนที่ถือครองวันนี้เตรียมยังไงยังไงท่านก็ต้องโดนฮะอ่ะคิดในแง่ดีท่านโดนเรียกสอบก่อนส่วนจะโดนคดีหรือไม่ผมไม่ไปฟันธงดีกว่าแต่แถวที่ถือครองแทนหลวงพ่อทั้งหมด ยังไงก็ต้องเจอครับคุณผู้ชมฮะเพราะ ยิ่งตอนที่มีคนส่งข้อมูลให้ผมดูอ่ะ คือมันไม่ใช่แค่เงินตาม slip statement นะ มันมีเงินสดอีกนะแล้วถ้าลองนึกดูว่าแล้วสมัยก่อนน่ะ เอาไม่ต้องอะไรมากอ่ะสมัยตอนปี 43 44 45 46 47 48 ท่านว่าสมัยนั้นเนี่ย มันจะกี่พันน่ะ ระดับล้านนะมันจะกี่พันน่ะ แล้วอีกอันหนึ่งคือแถวสองเนี่ยคือพวกคนถือครองแทนแต่ไม่ได้บอกผิดนะเดี๋ยวใครตัด TikTok ไปเนี่ยนะ ตัดให้ครบๆนะแล้วเธอต้องเขียนขอบคุณไม่ใช่ขอบคุณพุทธะนะตอนนี้เธอต้องเขียนขอบคุณช่องพุทธทอล์กนะ พอฉันไปไลฟ์สีแดงแล้วเนี่ยเธอก็จะตัดกันไม่ได้แล้วแต่มันก็มีนะ TikTok นี่ก็แบบ <laughs> แม่งกระดูดของผมมาทั้งดุ้นเลยไม่มีความไม่ต้องคิดถึงคำว่าลิขสิทธิ์ละ <laughs> เมื่อกี้ผมกำลังเล่าเรื่องอะไรนะอ๋อเรื่องเส้นเงินใช่ป่ะ แล้วท่านลองนึกดูอะว่า เงินน่ะไอ้ที่ไปเดินบิณฑบาตมา วันวันหนึ่งอะที่ฝากเอาไว้แค่คนเดียวนะ วันบางวัน400,000บางวัน300,000บางวัน 1,200,000นี่แค่คนเดียวนะฮะคนคนนี้คือปลายแถวด้วยนะฮะ แล้วท่านลองนึกดูว่าแล้วที่หลวงพ่อฝากไอ้พวกหัวแถวเอาไว้อีกอะ มันจะมโหฬารขนาดไหน คือเรื่องนี้เอาจริงผมว่าสมีคนอื่นๆเนี่ยนะฮะที่น้องน้ำหวานใช่ไหมน้องก๊อฟผมบอกไอ้นั่นเด็กๆเลยเจอสมีจอร์จเข้าไปนี่คือไอ้ตัวเอเลยคุณผู้ชมฮะ และนี่ยังไม่นับรวมไม่รู้ว่าบิ๊กเต่ามีข้อมูลพระผู้ใหญ่กว่านี้อีกไหม ขนาดแค่จอร์จยังขนาดนี้ และถ้าวันข้างหน้าเกิดเจออีก โอ้โห ไม่รู้จะยังไง แต่จอร์จนี่เขาเล่มาด้วยความน่าสงสารตั้งแต่ต้น คุณผู้ชมก็เห็นใช่ไหมนี่ผมกำลังเล่าว่า คือไอ้พันหลักพันเนี่ย ตอนแรกผมบอกมันไม่มีทางหรอกหลักพันยังไงก็เกิน เฉพาะแค่แฟ้มที่ผมได้มาเนี่ย ผมประเมินว่าเกินพันแล้ว แล้วนี่แค่คนเดียวอะคำถามคือว่านเครือทั้งหลาย สีกาก็ดี คนสนิทก็ดี ลูกสีกาก็ดี ญาติสีกาก็ดี ไอ้พวกที่บอกไม่มีบริสุทธิ์พูดไปเถอะ ก็ไม่แปลกเขาไม่ผิดนะ สีกาที่บอกไม่มีไม่เกี่ยว ก็ให้เขาพูดไปก็ไม่เกี่ยวก็คือไม่เกี่ยวอ่ะผมก็ไม่ได้ว่า แต่คุณเชื่อผมไหมว่า ตำรวจเขารู้หมด ไอ้ปากที่บอกไม่เกี่ยวไอ้พูดเหยงเหยงเหยงเลือกสื่อ ผมก็ไม่ได้โกรธนะ ก็มีคนดูถามบอกเฮ้ยโกรธเขาหรือเปล่าเนี่ยเขาต้องเลือกสื่อเวลาออกอากาศผมบอกไม่เป็นอะไร ผมบอกดีด้วยซ้ำ เพราะอย่างน้อยๆผมก็ยิ่งตรวจสอบคุณ คุณก็ไปเลือกสื่อที่จะออกก็ไม่ผิด ผมก็รู้ว่าอ๋อคุณอธิบายเรื่องนี้แล้วก็เคลียร์เพราะฉะนั้นเราเข้าใจได้เวลาที่เขาจะเลือกสื่อในการนำเสนอ คือแน่นอนอ่ะมันก็ต้องไม่ชอบที่หน้าผมอ่ะถ้าพูดกันตามตรงนึกออกใช่ไหมฮะ แต่ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยต้องใจเย็นๆบรรดาสาวกผู้ศรัทธาทั้งหลาย ผมไม่ได้มีอคติ คุณไม่คิดหรือว่าสมมติถ้าสื่ออย่าว่าแต่ผมอย่าว่าแต่ช่องอื่น เวลาเขาสอบคุณเขาสงสัยคุณเขาตั้งข้อสังเกตคุณ ถ้าคุณตอบได้นี่คือจบนึกออกใช่ไหมแต่อยู่ๆคุณไม่ตอบแต่คุณกลับโกรธ ความโกรธมันคืออะไร ความโกรธมันคือการที่ เฮ้ยกำลังจะจวนตัวอย่างนั้นหรือเปล่า เป็นการตั้งคำถามกลับ ในเมื่อพวกคุณโกรธสื่อที่ตรวจสอบคุณ แล้วคุณเลือกที่จะอธิบายกับคนนู้นคนนี้ไม่ว่า แต่คุณต้องกลับไปถามตัวคุณเองด้วยนะ บรรดาสาวกทั้งหลายว่าไอ้ที่คุณกำลังโกรธอยู่อะเพราะอะไร นี่ยังไม่นับรวมเรื่องที่ผมยังไม่ได้เล่าด้วยนะ จริงๆอะผมบอกคุณผู้ชมหลายรอบผมมีแบบเป็นปึกอย่างเงี้ย แล้วแตะไปตรงไหนเนี่ยนะ ผมจะบอกให้ว่าเจอหมด เรื่องเงินแตะตรงไหนก็เจอ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปอะขนาดบ้านดำของบีอะที่พี่หนุ่มเขาเปิดเอกสารพี่หนุ่มกรรชัยอะแต่ผมมารู้มาก่อน2 วันแล้วว่า แล้วก็มีคนบอกผม ผมก็ยังตกใจบอกเฮ้ยบีมันโอนคืนได้ยังไง และถ้าบีมันโอนคืนเอาแล้วที่มันไปพูดกับพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยอะบอกว่านี่คือเงินกงสีเอาอย่างนี้ บีพูดไม่จริงเหรอ แต่คนให้ข้อมูลผมบอกบีคืนแล้วจริง ๆ ตอนนั้นผมยังไม่เชื่อเลย แล้วการที่บีคืน คดีก็ไม่จบนะครับ ยิ่งเป็นการตอกย้ำที่ตำรวจกำลังทำข้อมูลอยู่เลยว่า เงินมันไม่ชอบหรือไม่ เมื่อเงินมันไม่ชอบด้วยวิธีการ แล้วคุณคืนอลงกต แสดงว่ามันแปลกๆ ใช่หรือไม่ อุ้ยขอบคุณนะครับนอกจากกดติดตาม TikTok ผมนะเนี่ยไอ้รูปผมมาเห็นใช่ป่ะพุทธทอล์กฝากไปกดติดตามหน่อยนะ พุทธทอล์ก